สวัสดีครับ วันนี้วันที่ หก แล้วนะครับ ที่จะมาเรียนรู้ ChatGPT ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคำสั่งที่ผมมักจะใช้คุยกับตัว ChatGPT นะครับ หรือที่เรียกว่าคำสั่ง prompt นะครับ ครับมาเลยนะครับ ครับคำสั่งแรกก็จะเป็นบางครั้งเนี่ย ChatGPT เนี่ยขอให้เขียนมากเกินไปนะครับ เราก็จะบอกว่า make it shorter คือทำให้มันสั้นลงนะครับ อันที่สองก็คือว่าบางครั้งเนี่ยมันจะเขียนยาวแล้วก็ดูยาก เราก็จะขอให้มันเขียนเป็น table เราก็บอกว่า make as table ก็คือทำให้มันเป็นลักษณะของ table นะครับ อันที่สามก็คือทำให้เป็นหัวข้อประเด็นประเด็นนะครับ เราก็บอก make as bullet นะครับครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการ compare นะครับ บางทีเวลาเขา compare เนี่ยเขาอาจจะ compare เป็นข้างบนข้างล่างนะครับ เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สอง เดี๋ยวเราจะบอกว่า compare A and B as a table นะครับ ก็คือทำให้เป็น table ครับอันสุดท้ายก็คือว่าบางทีเราอาจจะทำให้ ChatGPT ทำหลายอย่าง เราไม่รู้จะเขียนตัวภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยยังไงนะครับ เราก็จะบอกว่าดูเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองแล้วก็เรื่องที่สามนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราเปิด ChatGPT ก่อนนะครับครับโอเค ข้อแรกนะครับ เรื่องแรกนะครับ สมมติว่าเราให้เขียน please write letter to take leave นะครับ สังเกตว่ามันเขียนค่อนข้างยาวนะครับ ตรงนี้เราก็จะขอให้มันเขียนสั้นลงนะครับ ก็เขียนว่า please make it make shorter ก็ได้นะครับ สั้นๆนะครับ make shorter เห็นไหมครับตัวเนื้ออ๋อ please make shorter ยังไม่เข้าใจนะ โอเค อันนี้สั้นแล้วนะครับ คือถ้ามันยังสั้นไม่พอเราก็พูดกับมันอีกได้นะครับ เห็นไหมครับ ยาวนะครับ สั้นนะครับ สั้นยังไม่พอนะครับ มันก็จะสั้นสุดนะครับ และถ้าสมมุติว่าเราต้องการบอก please make in อ่าแค่สองประโยคนะครับ sentence ก็ได้นะครับ แค่สองประโยคเปิบนี่นะครับสองลดเหลือสองประโยคได้ด้วยเหมือนกันครับ ครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็น make as table นะครับ ครับ สมมุติว่าเราเขียนว่า please explain difference between white and black chocolate นะนี่นะครับ มันก็จะเขียนรายละเอียดมาว่า white chocolate เป็นยังไงนะครับ dark chocolate เป็นยังไงนะครับ ทีนี้มันดูยากเราอยากจะให้มัน compare นะครับอ่ะเราอยากทำให้เป็น table ก่อน please make it as table นะครับ เดี๋ยว compare เนี่ยเดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะครับ พอเป็น table ปุ๊บมัน compare ให้เลยนะครับ หรือว่าบางบางครั้งเราอาจจะบอกว่า please compare ก็ได้นะครับ please compare black and white people นะครับ โอ้มันบอกว่าไม่ได้ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสีผิวนะครับ ไม่ได้ Please compare laptop นะครับ and desktop นะครับนี่มันก็จะเป็น table ให้เรานะครับ พอดี ChatGPT เนี่ยจดจำตั้งแต่เราคุยตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ มันก็จะมีทั้ง table แล้วก็มีข้อสรุปให้ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราบอกอยากจะเพิ่มหัวข้อข้างหน้าเป็น number นะครับ Please add number at first column นะครับ ก็คือการเพิ่มตัว number เข้าไปใน first column นะครับ เราอยากให้มันเอาไปใช้เลยก็คือมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคแถมให้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเรา compare ถ้าเราต้องการใส่ symbol please fill symbol นะครับ symbol of of อ่า เป็นอะไรดี เป็น better นะครับ of good level แล้วกัน <laughs> ผมนึกนึกภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ให้ใส่ symbol ว่าอะไรที่มันดีกว่ากันนะครับ better level นะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าใจเราหรือเปล่านะครับอ๋ออันนี้ <laughs> มันใส่ symbol ไม่ได้ มันก็เลยเพิ่ม table มาให้นะครับ Please put better as symbol font นะครับ in column laptop and desktop นะครับ ไม่รู้มันจะทำได้หรือเปล่านะครับ ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมไปหาวิธีดูนะครับ จริงๆเคยทำได้แต่ตอนนี้คุยแล้วมันไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เดี๋ยว symbol บางทีมันก็จะเป็น symbol ที่เป็นฟอนต์นะครับ ก็ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราไปต่อนะครับ เวลาเรามีไม่เยอะนะครับ Please add bullet อันนี้ก็ใช้บ่อยนะครับ สมมุติว่า อ่า ผมบอกว่า please explain อ่า อะไรดี ChatGPT นะครับ อ่า มันอาจจะเขียนมาแบบ ChatGPT ข้อดีเขาอย่างหนึ่งคือเขาสามารถสรุปเป็นข้อความเป็นเรื่องๆได้ครับอันนี้เขาสรุปมาให้แล้วไม่ไม่ได้ ถ้าเราบอกว่า please explain as bullet นะครับ ก็จะคล้ายๆเดิมนะครับอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่อ่าแต่มันก็จะดูง่ายขึ้นนะครับนะครับ พอเป็น bullet ปุ๊บมันก็จะดูง่ายขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันอาจจะยาว มันก็สรุปมาเป็น bullet ให้สั้นลงนะครับอ่ะผมจะผสมแล้วนะครับ is make shorter bullet นะครับ เผื่อเราไปทำ PowerPoint แล้ว มันใส่ข้อความเยอะๆ มันก็จะไม่ดีเนาะ เป็น Word เราต้องการสั้นๆนะครับ ก็ make shorter ครับ make shorter อีกก็ได้นะครับ นี่สั้นไปเรื่อยๆ make shorter อีกมันจะสั้นอีกไหมครับ ไม่กวนนะครับ แต่ว่า <laughs> ไม่ได้แล้วนะครับ อือฮึโอเค มันก็สั้นได้ขนาดที่เราไปแปะใน PowerPoint ได้แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองดูว่ายาวๆ please explain อ่าอะไรดีเนาะอ่า prompt engineer แล้วกันนะครับ prompt engineer คืออะไรนะครับ prompt engineer เป็นตำแหน่งใหม่นะครับ ที่ไว้สำหรับคุยกับ เอ ไอ โดยเฉพาะอย่างวันนี้ที่สอนก็คือเป็นลักษณะของการสอน prompt อย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมมันเขียนเป็นเหมือนเรียงความนะครับ ดูยาก ผมก็จะบอกว่า please write please write หรือ please make ก็ได้ครับ add bullet นะครับ คือให้อ่านง่าย prompt engineer คือ specialist ที่ create prompt สำหรับ เอ ไอ นะครับ prompt จะ input ตัวข้อความหรือคำสั่งไป เพื่อให้ตัว เอ ไอ เนี่ยตอบกลับมานะครับ ตรงนี้แถมอีกนิดนึงผมจะ please translate translate to Thai นะครับ เพื่อให้เป็นภาษาไทยนะครับ นี่นะครับ อันนี้แถมให้เดี๋ยวผมจะไปเขียนไว้ในเมื่อกี้นะครับ Please translate to Thai นะครับ A and B นะครับ โอเค Please compare black and white chocolate นะครับ โอเค มันอาจจะจำข้อความเก่าแล้วทำเป็น table ให้เราอ่ะอย่างนี้คือกรณีที่ไม่ทำ table ให้เรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะบอกให้มันเป็นทำให้เป็น table นะครับ แล้วผมก็จะให้บอกให้มันทำ table มีคอลัมน์อะไรบ้างนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ โอเค ภาษาไทยจะช้านิดนึงนะครับอ่า please make a table นะครับ and do อ่า column อืม add from country นะครับ จากเบสจากที่ที่ไหนประเทศไหนนะครับ แล้วก็บอกว่าให้ทำต่อไปก็คือให้ compare แล้วเนี่ย ให้ separate เป็น category นะครับ ดีนะให้เป็นประเภทประเภทนะครับ ที่สามก็คืออ่าบอก tell good or no good or bad นะครับ better or worse worse โอเค better or not นะครับ โอเค ผมบอกให้มันทำสามอย่างเพิ่มด้วยนะครับ คือบอกว่ามันอร่อยมาจากที่ไหนนะครับ มีบอกหรือเปล่า นี่ภาษาอังกฤษก็จะเร็วกว่านะครับ aspect อ่านี่ category นะครับ เป็นประเภทประเภทนะ เป็น aspect นะครับ black choc นะครับ อันไหนดีกว่ากันนะครับ ทีนี้ผมบอกว่าให้มัน add country ด้วยนะครับ Please add country นะ for in the world of นี่เราอยากรู้ว่ามันอร่อยที่สุดที่ประเทศไหนด้วยนะครับ นี่ครับบอกเลยเบลเยียมนะครับฟรานซ์สวิตเซอร์แลนด์นะครับ แต่ว่ามันมันไม่ค่อยเคลียร์นะครับ เพราะว่าเราอ๋อมันบอกในเรื่องของ taste เนี่ยเบลเยียมนะครับ สีนี่น่าจะเป็นฟรานซ์นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าข้อมูลถูกต้องหรือเปล่านะครับ ChatGPT ก็ไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็วันนี้ก็พอได้พอสมควรนะครับ คือ make it shorter นะครับ เป็นทำเป็น table นะครับ กรณีบางทีเขียนยาวเกินไปทำเป็น bullet นะครับ เพื่อให้อ่านง่ายนะครับ แล้วก็ compare A กับ B เปลี่ยน to Thai นะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ